ชั้นสอง
ขณะนี้เองเนี่ยกระเบื้องเซรามิกก็ มีการเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น ความนิยมที่เคยใช้กระเบื้องขนาดเล็กก็มีขนาดใหญ่ขึ้น นะฮะแล้วก็มี ความสวยงามมากขึ้น มีความใกล้เคียงธรรมชาติมากขึ้น แล้วคิดว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยก็ยังมีการเปลี่ยนแปลง ต่อไปอีก อย่างเช่นตอนนี้ก็ยังมีกระเบื้องจาก นำเข้าจากจีนซึ่งเป็นกระเบื้องขนาดใหญ่ ซึ่ง ทางทุกโรงงานเนี่ยจะต้อง พัฒนาตัวเองขึ้นมาเพื่อแข่งขัน โดยเฉพาะในอนาคตที่จะเปิด AEC เนี่ยก็ยิ่งมี สภาพการแข่งขันสูงขึ้นอีก นี่การแข่งขันเนี่ย หลักใหญ่ก็คือเกี่ยวเรื่องต้นทุนการผลิต นะ ต้นทุนการผลิตเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญ ที่สุดในการแข่งขัน ต้นทุนการผลิตต่างๆเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วสูงขึ้นมากๆก็คือทางด้านเชื้อเพลิง ซึ่งหลายโรงงานก็ต้องพัฒนา ปรับปรุง การผลิตต่างๆเพื่อสามารถลดการใช้เชื้อเพลิงลงให้ได้ แต่ยังคงรักษาคุณภาพแล้วก็ มาตรฐานของกระเบื้องไว้ตามเดิมได้